สวัสดีครับผมใสๆครับ
สวัสดีครับผมสามสามครับผม
ครับผมวันนี้เราจะไปไหนนะสาม
วันนี้เราจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปตามรอยพญาปูคำนะครับผมหรือว่าอดีตพญากาหามนั่นเองนะครับผมหลังจากที่พญากาหามได้กลายมาเป็นพญาปูคำอยู่ในหนองท่ามิมลาบแล้ว
ใช่ครับผม
หลังจากที่ ฤาษีเนาะ
ครับผมได้มาคาง
ได้มาข่างหนอง แล้วก็จากนั้นพญาปูคำก็ได้มากับแม่น้ำเขินนะครับผมเราจะไปอยู่ที่ไหนนะจุดไหนนั้นตามมาเลยครับ
อ่าฮะ ครับผมซึ่งอ่าที่เราจะไปนี้เนี่ยมันห่างจากตัวเมืองเชียงตุงประมาณอ่าสิบสี่สิบห้ากิโลได้เนาะ
อืมโดยประมาณครับผม
อ่ามันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ระหว่างเขาเรียกว่าบ้านกาดตองแล้วก็บ้านฝ่ายนะครับผม
อืม ใช่ มันใช่ใช่บ้านไผ่นะ
อ่าฮะ โอเค
คือถนนไปทางเมืองยางนี้นะครับผม
อือฮึ ใช่ครับผมจะเป็นยังไงตามพวกเรามาด้วยครับผมเราจะตามอ่าตามตามรอยตามนานพญาปูคำนะครับผม
ครับ ครับ
ตามมาครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงในอ่าดอยนะครับผมในบริเวณของดอยปูคำนะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศก็เหมือนที่เห็นนะครับผมก็จะเป็น
บริเวณ อ่าฮะ อ่าฮะ
ป่าเป็นป่าเป็นดงนะครับผม
เป็นป่านะเป็นดงนะครับผม ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าดงปูเข้านะ
ใช่ดงปูเข้านะครับผม
ครับผมอ่า
แล้วไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วจะมีศาลามีอาคารอะไรต่างๆไหมและจะมีลูกปูไหมนะครับผม
ใช่ครับผม
ตามมาดูเลยครับผม
อ่าเราเข้ามาก็จะเจอศาลานะครับผม
ใช่นี่ก็เป็นศาลาเนาะเพราะว่า
ใช่ฮะ
เป็นเป็นดงนะครับผม
ศาลาเวลาทำพิธีคนก็จะอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าทุกขวบเป็นปีเนาะเขาก็จะมีการแบบว่าเลี้ยงดงนะหรือว่าเลี้ยงเจ้าที่นั่นเองนะครับผม
อ่าฮะ บวงสรวงอ่าฮะ ครับผมอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ
การเลี้ยงดงหรือว่า บวงสรวงเจ้าที่นั้นเขาก็เพื่อที่จะ อ่าให้ฟ้าฝนมาเป็นปกตินะครับผม
ใช่ครับผม
มาตามฤดูนะครับผม
ก็คือให้แบบว่า
แล้วก็ให้บ้านเมือง
อ่าร่มเย็น
อยู่เย็นเป็นสุข
ใช่ครับผม
หรือว่ามี
ทำเกษตรดีเนาะ
ใช่ใช่มีฟ้ามีฝนมาปกตินะครับผม
อ่าฮะ ใช่ครับผม
เพราะว่าพญาปูคำก็เหมือนที่บอกนะครับผมได้พระพุทธเจ้าแล้วก็อ่าฤาษี
ได้มาโปรดท่านเนาะ
ได้มาโปรดท่านแล้วก็ให้ท่านมาเป็นผู้อ่าปกปักรักษาบ้านเมืองเชียงตุงนะครับผม
อือฮึ ครับผม
ดังนั้นท่านก็คอยให้ฟ้าฝนมาเป็นปกติตามฤดูนะครับผม
อ่าฮะ โอ้ มีจริงด้วยเนี่ยสามเคยมาหรือยัง
โอเคครับผมนี่ครับผม
อ่าฮะ
เรามาแล้วก็เจอจริงๆครับผมนี่คือดงปูเข้าหรือว่าอ่า ภูเขาที่พญาปูคำเข้ามาอยู่อาศัยนั่นเองนะครับผม
อ่าฮะ โอเค
เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับผม
อ่าฮะ เดี๋ยว ข้างๆก็จะมี เขาเรียกว่า
มีศาลนะครับผม
มีศาล มีศาลานะฮะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเข้ากราบท่านก่อนนะ
ครับ
จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม
เพราะว่าท่านก็เหมือนเจ้าเมืองนะครับผมเจ้าเมืองคอยปกปักรักษาคนเชียงตุงทั้งหมดแล้วก็
อ่าฮะ
บรรยากาศ ธุรกิจการงานอะไรต่างๆหรือว่าฟ้าฝนอะไรต่างๆนะครับผม ผมเรามากราบก็เพื่อให้ท่าน
ครับผม
อำนวยอวยความสะดวกให้บ้านเมืองของเรานะครับผมไม่ร่มเย็นเป็นสุขหรือว่ามีฟ้าฝนมาตามฤดูปกตินะครับผม
ครับผม อ่า สามเคยมาถึงกี่ครั้งแล้วครับผม
ที่นี่ก็คือครั้งแรกนะครับผม
ครั้งแรกนะ เคยได้ยินอย่างเดียวนะ
ต้อง
แต่ยังไม่เคยมาถึงเนาะ
ใช่ใช่ ได้ยินแต่ในตำนานเราก็ไม่คิดว่าจะมีจริงนะครับผมแล้วก็จากนั้นเราก็เมื่ออ่านตำนานไปแล้วก็สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมเขาก็บอกว่าเออมีจริงมีอ่า
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
มีถนนหนทางไปเมืองยางนะครับผม
มีทางนั้นนะครับผม
ใช่เราก็เลยตามมาดูนะครับผมแล้วก็สอบถามชาวบ้านเขามาเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาเจอจริงนะครับผม
อ่าฮะ ใช่ครับผม ตำนานที่เรา
ที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นนั้นเรายัง
ได้เล่าไปนะครับผมมันมีที่ไปที่มาเนาะ
ใช่เรายังไม่คิดว่ามีดงปลูกข้าวนี้จริงๆนะครับผม
อ่าฮะ ใช่ครับผม
เล่าไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็เออมาเอะใจว่าเออเมื่อมีตำนานมันก็ต้องมี
สถานที่
อ่ามีสถานที่
อ่าฮะ
ดังนั้นเราก็เลยมาตามสถานที่แล้วก็ ปรากฏว่ามีจริงๆครับผม
ครับผม นะ ก็จะเป็นลักษณะพญาปูคำนะ เป็นสีทองนะครับผม
ใช่
นะ ก็จะมีข้างในก็จะมีรูนะครับผม ถ้าคล้ายๆกับว่าท่านเนี่ยได้อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับ
นะฮะ อ่าข้างๆท่านนะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่าศาลนะครับผม อ่าก็ศาลของท่านนั่นแหละเนาะ
ศาล ใช่ใช่
ก็จะเป็นศาลเขาเรียกว่าอ่า เจ้าพ่อนะฮะปูคำนะครับผมตรงนี้
ใช่ พ่อปูคำ
นะฮะ อ่าด้าน
บริเวณนี้ก็เหมือนที่เราเห็นนะครับผมบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ
ร่มรื่นใช่ครับผม
มีต้นไม้ใหญ่เพราะมันเป็นดงเป็นดอยนะครับผม
ใช่ครับผมข้างๆนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแท่นบูชานะ
ดังนั้นก็บรรยากาศ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแท่นบูชาครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นแท่นบูชาต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับผมทุกคน
ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับผม
ใช่ครับผม
เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ ปกปักรักษาบ้านเมืองให้อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วดังนั้นสถานที่ท่านอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะครับผม
อือฮึ ใช่ครับผมก็คือเชียงตุงของเราเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าบวงสรวงท่านเนี่ยทุกๆปีนะครับผม
ใช่ ใช่หลังจากสงกรานต์ไปใกล้เข้าฤดูฝนแล้วนะครับผมก็จะมา
อือฮึอือฮึ
บวงสรวงท่านให้ท่าน เรียกผ้าเรียกฟ้าเรียกฝนมาตามฤดูกาลนะครับผม
ใช่ครับผม
เพื่อไม่ให้ผิดเพี้ยนแล้วก็ให้ชาวนาในเมืองเชียงตุงนี้ได้ทำนากันตามฤดูนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่คือความเป็นมาเป็นไปของ
นะ พญาปูคำ
พญาปูคำนะครับผม
นะฮะ โอเค
ถ้าใครอยากมากราบไหว้ก็เหมือนที่ผมเขาบอกนะครับผมจากตัวเมืองเชียงตุงมาก็ประมาณอ่าสิบถึงสิบห้ากิโลเนาะเป็นทางไปเมืองยางนะครับผมจากนั้นก็มันจะมีถนนเล็กๆเข้ามานิดนึงนะครับผม
อ่ะฮะ ครับผม ครับผม
สอบถามชาวบ้านกาตองนี่ได้นะครับผม
โอเคครับ
ครับผม
โอเค อ่าสถานที่นี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อ่าฮะ ก
นี่คือ็เรามาตามรอยตำนานจริงๆนะครับผม
ใช่ครับผม นะฮะ
เดี๋ยวถ้าไม่มีที่มาที่ไปก็จะหาว่า
<laughs>
เล่ามั่วนะครับผม
อ่า
ดังนั้นเรามาตามให้รู้ว่ามีจริงนะครับ
ครับผมก็ขอ
ทั้งตำนานและก็สถานที่นะฮะ
อ่าฮะ อือฮึก็ขอให้ท่านนะฮะปกปักรักษาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อ่าฮะ
ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
โอเค อือฮึ
บ๊ายบาย
บายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นที่ไหนนั้นตาอ่ารอติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ